สถานที่สวยๆในเพชรบุรีมีให้ดูไม่จบไม่สิ้น และวันนี้ป้าแอนก็จะพามาที่ หุบเขาโพธิสัตว์ วันนี้บังเอิญต้องออกมาทำธุระข้างนอก แต่เสร็จแล้วก็เลื่อยเปื่อยเฉยฉายไปเรื่อย แล้วก็มาโผล่ที่นี่ เขื่อนเพชร ป้าแอนแค่อยากมาถ่ายรูปดูน้ำดูวิวไม่มีอะไรมาก แล้วก็จะกลับบ้าน แต่เพื่อนที่มาด้วยบนหิวข้าว ก็เลยชวนกันไปกินที่เขื่อนแก่งกระจาน แล้วเราก็มาถึงร้านริมแก่ง จากเขื่อนเพชรขับมาที่แก่งกระจานนี่ก็แค่ 28-29 โลเท่านั้นเอง มาแก่งกระจานทีไรก็จะมานั่งกินที่ร้านเนี้ย เพราะว่าบรรยากาศดีวิวสวย แต่มาวันนี้น้ำในเขื่อนแห้งจนน่าตกใจ ถ้าน้ำเยอะๆมันจะสวยกว่านี้มาก ต้นจิกดอกกำลังร่วง เลยทำให้พื้นเป็นสีชมพูชมพู สวยจริงๆ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย อันนี้คือปลาคังนึ่ง มาแก่งกระจานต้องกินอันนี้ นี่ปลาช่อนผัดขึ้นช่าย น้ำจิ้มซีฟู้ดน่ากินมาก มาสองคนเลยสั่งแค่สองอย่าง สั่งเยอะกลัวกินไม่หมด น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแซ่บมากอร่อยจริง ปลาคังนึ่งจานละ180 ปลาช่อนผัดจานละ150 ข้าวเปล่าจานละ10 บาท จ่ายหลักร้อยวิวหลักล้าน อาหารอร่อยด้วย อิ่มแล้วก็นึกอยากจะไปถ่ายรูปเล่นสักหน่อย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่สันเขื่อนตรงนี้ ตอนนี้ก็มายืนที่สันเขื่อนแล้ว วันนี้ฟ้าครึ้มไม่มีแดด บรรยากาศก็จะทะมึนทะมึนหน่อย สดชื่น สดชื่น ป้าแอนอุตส่าห์ขึ้นไตเติ้ลไว้ว่าจะพาไปเที่ยวชมหุบเขาโพธิสัตว์ แต่ยังไปไม่ถึงสักที แวะตรงนู้นหย่อนตรงนี้ จริงๆแล้วโปรแกรมวันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจมาทั้งหมด แต่กลายเป็นว่ามาเป็นเรื่องเป็นราว จากสันเขื่อนนี่ก็ราวๆ 6-7 กิโลเท่านั้นเอง และแล้วเราก็มาถึงหุบเขาโพธิสัตว์ หรือเสถียรธรรมสถาน2ของคุณแม่ชีสันสนี เข้ามาก็สัมผัสได้ถึงความเงียบสงบความเป็นธรรมชาติ ที่น่าทึ่งคือมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆที่ถูกโอบล้อมมาปลูก ดูต้นนี้ซะก่อน ต้นไทรย้อยออกมาแบบนี้เลย ใหญ่ยักษ์ ศาลานี้ที่ทำจากไม้ไผ่และหวาย สีตัดกับสีเขียวของใบไม้ มันเป็นความแตกต่างที่กลมกลืน เราขับตามรถกอล์ฟของแม่ชีไป ที่ท่านอุตส่าห์เอื้อเฟื้อจะพาเราชมให้ทั่วๆ ตอนนี้แม่ชีกำลังนำเราชมบริเวณรอบๆ
ค่ะ เรียกว่าหุบเขาโพธิสัตว์เลยนะคะ
อันนี้คือหุบเขาโพธิสัตว์ค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ อันนี้เป็นสถูปมนต์นะคะ สถูปมนต์
ที่ ค่ะ
อันนี้ก็คือ หมายความว่าดินน้ำลมไฟเราค่ะธาตุทั้งสี่เราก็คือดินน้ำลมไฟนะคะ
อ๋อ
สีชมพูเนี้ยค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้หินเกลือจากฮิมาลายัน ฮิมาลัย อันเดียวกันไหมฮิมาลายันฮิมาลัย
ค่ะหิมาลายันหิมาลัยเจ้าค่ะเป็นเกลือสีชมพูนะคะเขาเรียก pink salt นั่นเองค่ะ จะช่วยในเรื่องลมหายใจได้ดี
ซุ้มนิโทษนะคะ เรียกว่าอะไรนะคะ
สถูปมนต์เจ้าค่ะสถูปมนต์ก็หมายความว่าเป็นผ้าที่สกรีนด้วยองค์พระยตรามหาโพธิสัตว์ค่ะ
สถูปมน
5,000 องค์นะคะ
อ๋อ เข้ามานั่งในนี้รู้สึกได้ถึงความเย็น สงบ สบาย โอบล้อมไปด้วยภูเขารอบด้าน หินที่นำมาตกแต่งจัดเรียงไว้อย่างงดงาม
จริงๆนะเพราะว่าท่านมีพลานุภาพมาก ทุกคนที่เป็นเหมือน
คุณแม่ชีที่นำชมสถานที่บอกว่า คุณแม่ชีสันสนี สร้างที่นี่ไว้ เพื่อจะมอบให้เป็นมรดกของโลก